วันนี้เราดัดสปาเพิร์มกันนะคะ ยืดโคนดัดปลายพร้อมทำสีนะคะ วันนี้เราเป่ากันร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เป็นงานเป่าเซตมือนะคะ ไม่มีการไดแปรงกลมนะคะ ลอนสวยลอนเด้งสะพรึงมากๆเลยนะ เป็นไงคะคุณลูกค้าถูกใจไหม ถูกใจไหม <laughs> ลอนสวยลอนสวยนะ อันนี้มากันตั้งแต่เช้านะคะ
สิบโมงค่ะ
ดัด ดัดพร้อมทำสีกันนะคะ ดัดพร้อมทำสี เป็นงานที่ละเอียดมากทุกขั้นตอนนะคะ เราทำงานละเอียดกันทุกขั้นตอนนะคะ เพื่อว่าผลลัพธ์จะได้ออกมาได้ดีที่สุดนะคะ ยืดพร้อมทำสี แล้วก็ดัดสปาเพิร์มลอนเด้งๆนะคะ
สวยด้วยตาด้วยนะคะ ตาก็สะพรึง
นะคะ
งอน
สวย
หัวจรดเท้านะคะ หัวนี้
สวยงาม
<laughs> เล็บ ทำเล็บด้วยนะคะ เล็บชุด
เล็บ
<laughs> ทำเล็บดัดขนตานะคะ
จัดเต็ม
สวยจรดเท้านะคะ
จัดเต็ม อันนี้มาจัดเต็ม
<laughs>
สวยงาม หล่อนหล่อนสะบึม <laughs>
โอ เค เรียบร้อย